ออกจากมองออกมาก็บ้านยายดอน
ได้ละบัด
ก็จะหลัง
ครับ ย่างบ่สามโมง
มีหน้าหนาว เอาผ้าห่มโตโต้มาให้ห่ม เพื่อประทังความหนาว เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูหนาว จะได้อบอุ่น เมื่ออบอุ่นแล้วมีอาหารมาด้วย มีของกินมีมาม่าปลากระป๋อง มีข้าวสาร มีไข่เด้อ ให้แข็งแรง ให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่ดีมีสุขเด้อ ห่มกันหนาวเด้อล่ะเด้อ
รับเอา
ห่มน้ำกัน ปันกันห่ม
ครับผมครับ
เอานี่มีไข่มาด้วย ไข่หนึ่ง
แขนเพื่อนพิการก็มี
เอาว่างว่างมามันสิแตกยานมันแตกเอา วันนี้ถือโอกาสมาเยี่ยม
ครับ
สาธุ
ครับ
แม่ มีให้ด้วยล่ะเด้อ มีไข่มีผ้าห่มมาไว้กันหนาว มีถุงพอประทังยังชีพไปได้ มีมาม่าปลากระป๋องขนม มีน้ำมันพืช
ข้าวสารห้า
ไปสู้เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวเราเด้อลูกเด้อมา
รับมา
ครับมีขนมนมเนยด้วย มีผ้าห่มมาให้ มีหมอนมาให้หนุนไข่มีไข่ชอบกินไข่ไหมเอามาเยี่ยมแล้วจะกลับแล้วอ่ะ
จุ๊บเดินทางเอาเรา
ทั้งผีทั้งผีใกล้ ไว้ทั้งผีค่ะ ไว้ไหม ไว้ยังไว้โต๊ะ
สาธุ
สวัสดีค่ะยาย ที่ปัจจุบันหลังใหญ่แท้ ปิ้งไก่น้ำกับห่อเขามาเจ้าไปใส่ไปย่าอยู่วัด
ให้ตลอด
ให้ตลอดพวกนี้
วันพระ
หมานี่เขาเอาปล่อย
ได้ครับ ได้ครับผม
นี่บอก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
นั่งลงก่อนลูกนั่งลง นั่งกับพักก่อนเลย
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เก่ง
เก่งมากเลย
มันเลยแล้วพ่อ